ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคยได้
จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวสิน้องสร้อยพี่ก๊อฟขอโทษนะที่ผิดนัดอะแต่เมื่อวานพี่ก๊อฟต้องเข้าเวรแทนเพื่อนพอจะกะเนี่ยพี่ก๊อฟก็รีบมาหาน้องสร้อยเลยนะจ๊ะ
ป้าทำมาไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา อ้าวอีน้องไปอยู่ไหนอยู่ที่ใดถึงยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มารักพี่ก็คงไม่มา
น้องให้พี่รอพี่ก็รอน้องยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มารักพี่พอใจสั่งมา เมตา คุณต่อมานานแล้วเหรอคะ
เสียงดีเหมือนกันนะเราอ่ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะจ๊ะน้องสร้อย
สร้อยไม่ได้อู้เลยนะคะคือสร้อยเอาขยะมาทิ้งแล้วกำลังจะเข้าไปแล้วนะคะ
นี่สร้อย วันนี้คุณอนงที่เป็นพยาบาลอ่ะเขาลาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วลุงหมออยู่ไหน
อ๋ออยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยวสร้อยพาไปนะคะ
โอ๊ยสร้อย
คะ
ไม่ต้อง พอดีฉันซื้อวิตามินมาให้ลุงหมออ่ะแต่ลืมไว้ที่บ้านฉันอ่ะ สร้อยไปเอามาหน่อยไป
อ๋อค่ะ แล้วก็ต่อเอาวางไว้ตรงไหนล่ะคะ
จำไม่ได้เหมือนกันแหละอยู่ที่บ้านนะสร้อยไปถามป้าอุ่นแล้วกันนะไปอยู่ที่บ้านอ่ะจำไม่ได้ไป
อ๋อค่ะค่ะ
ลุงหมอครับ สวัสดีครับ ต่อไงครับ
ต่อ แล้วพิมพ์ล่ะ
พี่พิมพ์ทำงานอยู่ครับ ลุงหมอครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาหาลุงหมออีกนะครับ แต่ว่าลุงหมอไม่ต้องกลัวเขานะครับเขาไม่ได้จะทำอะไรลุงหมอครับเขาแค่อยากรู้เรื่องบางอย่างครับ ลุงหมอลองคุยกับเขาดูหน่อยนะครับ ค่อยๆถามลุงหมอนะอย่าทำให้ลุงหมอตกใจเหมือนวันนั้นอีกนะ
สวัสดีครับ
ท่านจำผมได้ใช่ไหมครับ
ลุงหมอ
ท่านครับท่านครับ
ลุงหมอ ลุงหมอ
ท่านใจเย็นก่อนครับ
ลุงหมอครับลุงหมอ
แกยังไม่ตายแกยังไม่ตายแกยังไม่ตายไม่
ใจเย็นๆครับ
แกอย่าทำอะไรฉันแกอย่าทำอะไรฉัน
ท่านใจเย็นกันครับท่านครับ
ไม่มีใครทำอะไรครับลุงหมอ
แกอย่าทำอะไรฉันไม่
ท่านไม่ต้องกลัวนะครับคือผมไม่ได้มาทำร้ายท่านนะครับท่านครับท่านทราบใช่ไหมครับว่าผมตายยังไงนะท่าน
เอาไม่เอา ไม่ ไม่เอา แกถูกยิงตาย แกถูกยิงอ่ะฉันขอโทษแกถูกยิง ไม่เอาไม่เอาไป
ท่านครับ ทำไมเขาต้องยิงผมนะครับท่าน
ก็แกพาพิมไปหัวหินนะแกผิดเองแกผิดเองนะแกผิดเองไม่เอา
แล้ว เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการที่ผมพาพิมพ์หนีไปที่หัวหินด้วยเหรอครับท่านครับแล้วผมพาพิมพ์หนีทำไมลุงเขาต้องมายิงผมตายด้วยเหรอท่าน
ไม่เอาฉันพยายามช่วยแกแล้วฉันพยายามช่วยแกแล้วฉันพยายามช่วยแกแล้วไป
ลุงหมอครับลุงหมอ ลุงหมอใจเย็นๆครับลุงหมอลุงหมอไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีใครทำอะไรลุงหมอแล้วครับ
ไม่เอาฉันไม่อยาก ไม่เอา ไม่เอา
ผมว่าวันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่าคุณกลับไปก่อนไป
ไม่เอา ไม่
ครับ
บอกว่า
คุณออกไปก่อนไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ไปสิ ลุงหมอใจเย็นๆสิครับลุงหมอเขาไม่ได้ทำอะไรลุงหมอเลยครับลุงหมอ
เอา ไม่เอา ไม่เอา
ลุงหมอครับ
ไม่เอา
ลุงหมอลุงหมอใจเย็นๆนะครับลุงหมอ
ไม่เอา ไม่เอา
ลุงหมอครับ ลุงหมอเขากลับไปแล้วครับเขากลับไปแล้ว เขากลับไปแล้วครับ ลุงหมอครับ เดี๋ยวผมไปเอายามาให้นะครับ ลุงหมอไม่ต้องกลัวนะครับลุงหมอลุงหมออยู่นี่ก่อนนะครับอย่าไปไหนนะครับ
มันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว ไอ้เพชรมันยังไม่ตายนะมันกลับมาแล้ว
เจ้านายฉันฝากถามมาว่า สบายดีไหม
ที่แกยังจะมาถามอีกเหรอ ไหนแกบอกว่าฉันติดคุกแค่5 ปีไง นี่ฉันติดคุกมาแล้วเกือบ20 ปีอะ ฉันไม่น่าเชื่อพวกแกเลย
เจ้านายฉันจ่ายเงินให้แกมาตั้งเยอะถึงแม้ว่าแกอยู่ในนี้ลูกเมียแกก็สบายไม่คุ้มเลยไง ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันได้ข่าวว่า แกกำลังจะพ้นโทษ รู้ใช่ไหม ถ้าแกออกไปแล้วปากมาก จนเสียถึงเจ้านายฉันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แค่แก เมียแกด้วย
แกอย่าทำอะไรเมียฉันนะ
ถ้าแกยังไม่อยากตามไปอยู่กับไอ้เพชรมันแล้วก็ หุบปากไว้ แล้ววันที่แกพ้นโทษ ฉันจะมารับ
ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์เดินมาส่ง
ไม่เป็นไรครับ น่าเสียดาย ที่จอดรถมันใกล้ไปด้วยซ้ำคุณไหมครับ เมื่อกี้ก่อนที่คุณไหมจะมาผมกับเพื่อนๆลองซ้อมร้องเพลงกัน คุณไหมลองฟังและวิจารณ์ให้หน่อยนะครับว่าผมร้องเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
ครับ
งั้นไหมไปก่อนนะคะ
ครับ
เธออยู่สูง แสนไกลจากตรงนี้ ฉันเข้าใจดี เราต่างกัน แต่บังเอิญ เธอมีหัวใจ ให้ฉันเรารักกัน ฉันโชคดี โชคดีที่ฉันมีเธอที่พร้อมจะเคียงข้างกัน เดินดินด้วย
ต่อให้แกตะเกียกตะกายจนได้เรียนร้องเพลง ไหมก็ไม่มีวันสนใจแกหรอก
แค่รออยู่ตรงนั้น
ฉันต่างหากที่เหมาะสมกับไหม
จะปีนขึ้นไป
คนอย่างแกไม่มีวันทำให้ไหมมีความสุขได้หรอก
หา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดีเป็นดาวประดับฟ้า
ถึงผมไม่ได้รวยอย่างคุณแต่ผมก็เชื่อ ว่าผมสามารถทำให้คุณไหมมีความสุขได้
ต้องมีสักวัน
แกยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าแกคิดจะจีบไหม
จะไป
ฉันจะบอกอะไรให้นะ
ให้ถึง
ที่ไหมเขาเข้ามาคุยกับแก
ที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ
เพราะเขาสมเพชเด็กส่งกาแฟอย่างแกก็แค่นั้นเองอะ
สองมือของฉันจะสร้างฝัน หัวใจของฉันจะทุ่มเท โอ้ โหเพื่อเธอคนเดียว โชคดีที่ฉันมีเธอที่พร้อมจะเคียงข้างกัน เดินดินด้วยกัน แต่อย่าเลยแค่รออยู่ตรงนั้น จะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดีเป็นดาวประดับฟ้า รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ ให้โลกได้รู้ คนอย่างฉัน คู่ควรจะรักเธอ
เฮ้ย โทษนะ เฮ้ยหยุดโอ้ยหยุดหยุด หยุดไอ้ หยุดดิวะ
นี่ มีเรื่องอะไรกันอะ